สวัสดีครับพบกับเซลล์บาสสายเปย์นะครับ วันนี้เรามาสอนแนะนำนะครับในการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ จากสีขาวเป็นสีฟ้าหรือเป็นโหมดกลางคืนนะครับ โอเคเราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ระบบนะครับ แล้วก็เลือก ตั้งค่าทั่วไปนะครับ เราจะมีคำว่าธีมนะครับอัตโนมัติกลางวันและกลางคืนนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะกลางวันก็จะสว่างนะครับ กลางคืนก็จะมืดนะครับ โอเค หรือลูกค้าจะตั้งเป็นออโต้ก็ได้นะครับ เลือกได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ในการปรับหน้าจอนะครับ โอเคจะมีการตั้งค่าเสียงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตั้งค่าเสียงทุกอย่างนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็จะมีความหน่วงอันนี้คือ หน้าจอความสว่างนะครับ เซตได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเซบาสายเปย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ